สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWin pool นะครับ พบกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับไม่ได้ มีเวลามา อัพวิดีโอชุดใหม่นะครับให้ แฟน แฟนเพจทุกท่านได้ติดตามนะครับ เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างนะครับแต่วันนี้นะครับกลับมาในเรื่องราวของ นะเรื่องราวของ วิธีการแก้ปัญหานะครับสระว่ายน้ำรั่วนะครับอย่าง ได้ผลจริงนะครับ สระว่ายน้ำรั่วนั้นนะครับเป็นปัญหานะครับหนักใจของ นะครับผู้ที่มีสระว่ายน้ำนะครับทุกคน การถ้าเราสร้างโครงสร้างที่ไม่ดีนะครับตั้งแต่แรกเนี่ย นะสัก ห้าหก ปีก็จะเริ่มนะครับเห็นปัญหาที่เรา จะต้องแก้กันนะครับสระว่ายน้ำที่รั่วนั้น สระว่ายน้ำรั่วนั้นนะครับเกิดจากหลายสาเหตุปัจจัยด้วยกันนะครับอันดับแรกเลยเวลาที่เราจะเช็ค ให้มองภาพรวมๆก่อนว่า ดูจาก กระเบื้องต่างๆว่ามีรอยแตกร้าวไหมถ้ามีแล้วรอยแตกร้าวที่กระเบื้องก็หมายความว่าบริเวณตรงนั้นก็จะมีการทรุดตัว แต่สำหรับเคสนะครับกรณีนี้ก็ตรวจเช็คแล้วไม่มี รอยแตกร้าวของกระเบื้อง ก็หมายความว่า สระไม่ได้ทรุดนะครับเพียงแต่ว่า กรณีการรั่วนั้นจะมาจากสาเหตุอื่นนะครับซึ่งก็จะเราก็จะแคบนะครับการแก้กับปัญหาเข้ามาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ วิธีการของผมแล้วก็ทีมงาน Winwin pool ก็คือเรา จะแก้ไขปัญหาโดยวิธีการนะเอาล่ะถ้าเกิดเคสกรณีแบบนี้มันก็หมายความว่า มันต้องอยู่ที่ตัว ท่อน้ำเข้าออกจากสระว่ายน้ำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำท่อไฟ นะครับหรือจุดใดก็แล้วแต่ที่นะครับสามารถที่จะ ทำให้ เป็นปัญหาที่จะหลุดรอดออกไปได้ไม่ว่าจะเป็น fitting หัวจ่ายนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะรวมไปถึงหัวเจ็ตสปาก็ดี ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นม้านั่งสปานะครับ หรือแม้กระทั่งตัว vacuum fitting นะครับ หัวว่ายทวนกระแส จุดโคมไฟใต้น้ำนะครับทุกจุดเลยนะครับที่มีท่อเข้าออก โคมไฟใต้น้ำนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นแปะผนังก็ดีหรือเป็นแบบที่ฝังเบ้าก็ดี ก็สามารถที่จะทำให้ มีรอยรั่วออกไปนอกระบบได้นะครับ ยกตัวอย่างตัวโคมไฟแบบเบ้านะครับที่มีหลอดแบบพาห้าหกเนี่ยมันจะมีช่องให้เราขัน fitting อยู่สองจุดด้วยกันบางทีถ้าเราพวกนี้ถ้าเราไม่ไม่ได้ใช้งานแล้วไม่ได้ขันมันก็สามารถซึมออกไปนอกระบบทำให้นะพวกปูนพวกอะไรที่อาอาจจะไม่ได้ใส่กันซึมอย่างดีตั้งแต่แรกนะครับ น้ำมันก็จะเข้าไปอมอยู่ในตัวซีเมนต์นะครับแล้วก็จะทำให้เกิดรูพรุนที่จะสามารถ เวลาที่ เกิดแรงดันสูงๆก็จะสามารถดันออกนอกระบบได้นะครับ หรือไม่ก็จุดหลักอีกตัวหนึ่งก็คือตัวตะเข็บนะครับแนวที่ระหว่างปูนชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเนี่ยมันประกบกันเนี่ย บางท่านอาจจะไม่ได้ใส่ตัว water stop นะครับในการเทนะครับในครั้งแรกๆนะครับก็อาจจะเป็นปัญหาตรงรอยตะเข็บรั่วรอยตะเข็บได้นะครับ ถ้ากรณีอย่างนี้ผมก็ เวลาเราสกัดกระเบื้องออกมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้ นะ เวลาผ่านไปสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่า ตรงไหนมันมีน้ำซึมออกมานะครับ ตรงนั้นนะครับรั่วแน่นอนนะครับ หรือถ้าเราไม่มั่นใจทั้งหมดเนี่ยรอยตะเข็บแนวตะเข็บทั้งหมดเนี่ยครับก็เปิดนะครับทั้งหมดเลยนะครับอย่างน้อยๆก็สักสอง กระเบื้องนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับแล้วเราก็เทใหม่นะครับทากันซึมใหม่ นะ ก็จะ แก้ไขปัญหาได้นะครับเป็นอย่างดี ส่วนกรณีเคสนี้นะครับก็มีในหลายส่วนด้วยกันที่นะครับมีการรั่วซึมนะครับ ตรงนี้นะครับอย่างเช่นตัวหัวจ่ายพื้นนะ floor inlet นะตัวนี้ก็จะมีการซึมของน้ำถ้าเราทิ้งระยะเวลาไว้เราก็จะเห็นนะครับว่ามีน้ำซึมออกมาแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับปัญหานี้ก็ นะถ้าเราเจอแบบนี้ก็ต้องแก้ไขจุด จุดที่มีน้ำซึมเยอะๆเนี่ยอย่างดีที่สุดนะครับก็ต้องเทหนามากที่สุดนะ ใส่กันซึมอย่างดีนะครับนอนชิ่งอย่างดีนะครับตัวนี้ ประกอบกับการตรวจเช็คนะครับเส้นท่อต่างๆว่าโอเคยังอยู่ในสภาพปกติไหมเวลาที่เรา ทำงานแล้วเนี่ยท่อมันมีการแตกมีอะไรไหมนะครับถ้าแตกเราก็ต้องแก้ไขใหม่ทั้งหมดนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนตัว fitting ต่างๆนะครับใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับ รวมไปถึงตัว main drain นะเทลตัว main drain ก็เราก็สามารถที่จะเปิดออกมาแล้วก็ ทำตรงบริเวณเส้นท่อใหม่นะครับ แล้วอย่างเช่นเคสนี้นะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือตัว ท่อไฟเนี่ย ขนาดใหญ่ตัวนี้เป็นไฟ แบบห้าสิบวัตต์นะครับขนาดใหญ่แล้วเดินเส้นท่อไว้สองนิ้วนะตัวนี้นะครับก็อาจจะเป็นปัญหาให้รั่วได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวไหนที่มันเป็นปัญหาที่เรา มีความลังเลไม่มั่นใจเนี่ยนะครับให้ปิดตรงนั้นทั้งหมดเลยนะฮะ รวมไปถึงท่ออากาศนะครับของหัวสปาหัวเจ็ตต่างๆก็ดีนะครับลองตรวจเช็คดูว่าปลายทางมันไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เราสามารถที่จะใส่ flashing เข้าไปได้นะครับก็ใส่ flashing นะครับเข้าไปด้วยนะครับลดการรั่วตามผิวผิวนอกของท่อ นะครับ เวลาที่เราทำเสร็จนะครับในแต่ละจุดก็นะครับให้ มีวิธีการ recheck นะครับเพื่อ จะได้รู้ว่าแต่ละตัวที่เราทำเนี่ยแต่ละจุดที่เราทำเนี่ยมัน work จริงไหมก็ให้เราก่อขึ้นมานะครับอะไรก็ได้ที่นะครับก่อขึ้นมาข้างบนนี้ เราจะดูว่า เฉพาะจอยนี้จุดนี้เนี่ย มัน กักเก็บน้ำได้ไหมนะก็อาจจะเทน้ำลงไป นะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วปูกระเบื้องเสร็จเก็บงานเสร็จนะครับค่อย test นะครับ ทำไมต้อง test ทีละหัวนะครับ test ทีละจุด ก็เพราะว่าถ้าเรา test รวมเลยเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าตรงไหนที่ยังไม่ work ถูกต้องไหมครับเพราะนั้นก็จะต้อง test ไปทีละจุดละจุดกรณีที่พื้นนั่นจะเป็นปัญหาหนักมากกว่านะครับที่ผนังนะผนังส่วนมากถ้าเราแก้แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหา นะเพราะแรงกดส่วนใหญ่มันจะมาอยู่ที่นะพื้นหนักกว่า อีกอย่างหนึ่งกรณีที่เส้นท่อที่อยู่ใน ซีเมนต์ที่ที่อยู่ในปูนทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันควรจะไม่มี fitting รอยต่อนะครับมันควรจะเป็น จุดที่ทากาวทั้งหมดนะครับถ้าเป็นเป็น fitting เกลียวนอกเกลียวในอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนออกหมดซะนะครับให้เป็นเป็นท่อเส้นท่อตรงๆออกมาเลยนะครับถ้าเราจะ ยังต้องการใช้งานเส้นท่อเส้นนี้อยู่นะครับถ้าไม่ใช้ก็อาจจะปิดตายนะครับใส่ปลั๊กอุดปิดตายไปเลยก็ได้นะครับ สำหรับกรณีสายไฟนะครับถ้าเรายังต้องการที่จะใช้ ไฟใต้น้ำอยู่นะครับถ้าเราไม่มั่นใจก็อาจจะอุดไปเลยก็ได้ในรูเส้นท่อนะครับ ให้แน่นหนามากที่สุดนะครับ อาจจะเผื่อสายไฟไว้ในโคมด้านหลังนิดนึงกรณีที่เป็นไฟแปะผนังแบบนี้นะฮะ สระว่ายน้ำนะครับทุกระบบไม่ว่าจะเป็นสระคอนกรีตก็ดีสระไฟเบอร์ก็ดีสระไวนิลก็ดี นะครับ ทุกแบบนะครับมีโอกาสที่จะรั่วได้ทั้งหมดนะครับปัญหาแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าถ้าเราเข้าใจนะครับ ก่อสร้างนะครับอย่างถูกวิธีตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะ ปัญหาน้อยที่สุดนะครับ ยังไงซะ อย่างตัวคอนกรีตก็ยังเป็นที่นิยมใช้นะครับอย่างแพร่หลายมากที่สุดแข็งแรงมากที่สุดนั่นเองนะครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับเราเรียนรู้จากนะครับประสบการณ์จากปัญหานะครับจากคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแต่สำหรับ เพื่อนๆในวงการนะครับสระว่ายน้ำก็ดีนะครับถ้า รู้อยู่แล้วหรือว่า ข้อมูลมันอาจจะไม่เป็นประโยชน์ก็ ต้องขออภัยนะครับหรือสิ่งไหนถ้ามัน ความรู้มันมีการโอเคผิดเพี้ยนหรือแตกต่างกันไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัย เรื่องราวทั้งหมดนะครับที่อธิบายในคลิปนี้นะครับล้วนแล้วจากมาจาก การปฏิบัติงานจริงทั้งหมดนะครับ บางอย่างอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักทฤษฎีนะครับเหมือนนักวิชาการหลายคนนะครับบางอย่างอาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับในคลิปนี้นะครับสีตีนยังรู้พลาดนะครับนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับยังไงก็ต้องการนะครับกำลังใจและก็ ให้อภัยกันด้วยนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อนะครับวงการสระว่ายน้ำของพวกเรานะครับจะได้ใช้งานอุปกรณ์ทุกอย่างและเข้าใจอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับและสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากที่สุดเท่านั้นเองนะครับผมปีชาและทีมงาน Winwin pool นะครับพวกเรานะครับ ใช้สโลแกนที่ว่าขายความรู้คู่สินค้าและบริการนะครับพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งนะครับตลอดอยู่เสมอนะครับ หลายท่านนะครับ ติดขัดนะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับในทุกเรื่องนะครับ อุปกรณ์สระว่ายน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มนะครับเป็นกรองเป็นระบบเกลือระบบน้ำแร่ระบบโอโซนนะครับหรือทุกระบบนะครับระบบ heater heat pump นะครับระบบซาวน่านะครับระบบ steam นะครับ ระบบว่ายทวนกระแสนะครับรวมถึงระบบตู้ control ต่างๆนะครับการ compare อุปกรณ์ต่างๆยี่ห้อไหนนะครับดีกว่ายี่ห้อไหนยังไงนะครับ พวกเราทีมงาน Winwin pool นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับด้วยความจริงใจนะครับและก็ สิ่งไหนที่พวกเรายังไม่รู้นะครับ ในที่ผ่านมานะครับพวกเราก็จะหาความรู้ใหม่ๆนะครับขึ้นมาเพื่อนะครับตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับ วันนี้มีเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่ในตอนถัดไปในเรื่องราวของ ทุกปัญหาของสระว่ายน้ำนะครับและเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆนะครับก็จะแชร์ออกมาให้ให้ทุกท่านได้รับรู้สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ